ครับ สวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำนะครับ รถ เจ็ด ที่นั่ง หนึ่ง คันนะครับ ที่น่าใช้นะครับ ก็อะไหล่หาไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ตัวนี้เป็น chevrolet zafira นะครับ ตัว สองจุดสอง นะครับผม รถสวยเดิมบางนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ มีมาพร้อมกับแร็คหลังคานะครับ อ่า ลองมาดูนะครับ อ่า รถได้สีเดิมบางนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ อ่า นะครับ ลองดูนะครับ ข้างในครับ ตัวนี้เบาะเจ็ดที่นั่งนะครับ สามารถพับเรียบไปได้เลยนะครับ อ่า นะครับ ตัวนี้เบาะเขาจะซ่อนไว้อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ สามารถดึงออกมาใช้งานได้ แล้วก็เก็บของได้นะครับ อ่า นะครับ อ่า นะครับผม เดี๋ยวนะ ภายในก็ยังสมบูรณ์ครับ ไม่มีแตกหักนะครับ อ่า นะครับผม นี่นะครับ เบาะหนังเดิมนะครับ แอร์เย็นนะครับ อ่า เบาะก็มีริ้วรอยบ้างครับ แต่ยังไม่ถึงกับขาดนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีแตกนิดนึงครับ อ่า ตรงกรอบแอร์ตรงกลางมีแตกแค่ตรงนี้ครับ นอกนั้นก็ใช้งานได้ดีนะครับ ยังไม่ได้แตกนะครับ เรามาดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องเป็น สองจุดสอง นะครับ อันนี้น้ำมันล้วนนะครับผม อ่า สักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ รถเดิมบางนะครับ อ่า ตัวนี้ภาษีไม่ขาดครับ ใครหารถ เจ็ดที่นั่งนะครับ เอาไว้ใช้ภายในครอบครัวนะครับ ราคาไม่ถึงแสนก็แนะนำนะครับ chevrolet zafira นะครับ ก็อร่อย อะไหล่นะครับ ก็หาไม่ได้ยากอย่างที่คิด อ่า โอเคนะครับ